สวัสดีค่ะ วันสารทไทยนะคะ หรือบุญสารทเดือนสิบค่ะ เป็นเทศกาลทำบุญในวันสิ้นเดือนสิบ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะสำหรับปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ตรงกับวันพุธที่สองตุลาคมค่ะ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนะคะสำหรับวันสารทนั้นก็มีจัดในทุกๆภาคนะคะ แต่ละภาคก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปค่ะ เช่นภาคเหนือก็จะเรียกว่างานทานสลากพัด ภาคใต้ก็จะเรียกว่างานบุญเดือนสิบค่ะ วันสารทนั้นแต่ละพื้นที่จัดวันไม่ตรงกันนะคะ บางที่ก็จะใช้ฤกษ์สะดวกนะคะ ที่เราจะรวมญาติได้นะคะ อย่างภาคเหนือเนี่ยงานจัดงานก็จะเป็นประมาณเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมค่ะ ภาคใต้ก็จะเป็นจัดตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำถึงแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนะคะ กิจกรรมในวันสารทหลักๆก็คือการนำข้าวปลาอาหารนะคะ ผลไม้ขนม โดยเฉพาะขนมกระยาสารทนะคะ ทำบุญตักบาตรที่วัด แล้วก็จะมีการเซ่นไหว้ที่บ้านด้วยนะคะ อาจจะมีการตั้งภาพบรรพบุรุษนะคะ เพื่อระลึกถึงค่ะ ในบางท้องถิ่นนะคะ ก็จะมีการตักบาตรน้ำผึ้งนะคะ เช่น กิจกรรมของชาวไทยมอญค่ะ สำหรับในวันสารทนั้นก็ทุกคนก็จะอิ่มใจนะคะ เพราะเชื่อว่าได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติไปแล้วค่ะ แล้วก็เป็นอีกวันดีๆที่มีการรวมญาติด้วยค่ะ